สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะที่สิบนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ มาอยู่กับแม่แค่ มาอยู่กับแม่แฟนแค่คืนเดียวแล้วก็กลับ ซึ่งจริงๆอ่ะถามว่าอยู่ให้ให้แฟนช่ออยู่ได้นานไหมช่อก็อยากจะให้นางอยู่อีกนานนะคะ แต่ด้วยความที่เรามีต่างคนต่างมีหน้าที่เนาะก็พากันอยู่แค่คืนเดียว <laughs> ก็เลยบอกว่าถ้าถ้ามาอยู่แค่คืนเดียวเดี๋ยวเราจะมาทุกอาทิตย์เลย คือแบบว่ามามาเหมือนไม่ให้แกเหงาอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้แม่แม่ของแฟนช่อนางก็ เหมือนคนแก่อะค่ะ ที่เหงาอยากให้ลูกให้หลานมาเที่ยวมาเยี่ยมหาบ่อยๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ช่อก็โชคดีตรงที่ว่าอ่าแม่แฟนรักนะ โชคดีตรงนี้ละค่ะ เวลาช่อมาช่อ เวลาช่อมาหาแม่แฟนช่อก็จะได้พลังงานบวกกลับไปบ่อยมากแล้วก็เยอะมากนะคะ ทุกครั้งที่เวลามีปัญหาเงี้ยแม่แฟนจะดูจากตาช่อนะคะ แกจะบอกว่าเป็นอะไรไหนเล่าให้ฟังซิอันนี้คือแม่แฟนช่อนะคะ ช่อก็เล่าให้ฟังแล้วแกก็จะให้พลังงานบวกช่อมาเยอะมาก ไม่เป็นไรถ้ามีอะไรก็แม่ก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่ามีอะไรมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาให้คำปรึกษาตลอดอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากก็คือพัก อันนี้คือนางให้พลังงานบวกช่อมาเยอะมาก แล้วก็ให้ของกินมาเยอะมากเหมือนแม่เขาแม่เราเลยค่ะ แม่ช่อเวลาช่อกับแฟนช่อไปที่ประเทศไทยก็อยากจะให้เอามะม่วงมะพร้าว อะไรที่เป็นผลไม้ของอะไรที่ที่บ้านเรามีอะค่ะ แกก็อยากจะให้มาให้มอร์แกนมากินนะคะ เหมือนแม่มอร์แกน อะไรที่นางมีนางก็อยากจะให้มา นางเราก็ได้แอปเปิลมาถุงอย่างใหญ่ <laughs> แอปเปิลแล้วก็แตงกวา แล้วก็แตงกวาดอง แล้วก็แม่ก็จะทำขนม เอ้ยทำอะไรนะคะ เอ่อกาแฟทำเบอร์ไอเขาเรียกอะไรเนาะ เอ่อควิงกะให้เรานะคะ ทานบนรถ คือแกมีอะไรแกก็จะให้มาหมดเลย คือแบบว่าเหมือนแม่เขาแม่เราอะค่ะ ชอบโชคดีตรงนี้นะคะ ทุกคนเวลาเวลามาอยู่ต่างประเทศแล้วถ้ามีคนที่เขารักเราเหมือนลูกสาวแท้ๆนะคะ เหมือนที่แม่เรารักษารักรักอ่าลูกชายเขาเหมือนลูกชายแท้ๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอบอุ่นใจไปนิดนึงอะเนาะตอนนี้ก็คือกลับไปสู้งานต่อนะคะ ทุกคนปัญหาที่ช่อเจอ ปัญหาที่ช่อเจอตอนนี้คือแม่บอกว่า ไม่ต้องไปสนใจคิดอย่างเดียวก็คือคิดถึงคนที่เรารัก มันจะมีแรงขึ้นมา ซึ่งจริงๆมันก็จริง <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะขากลับนะหมอกลงเยอะมาก โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนเด้อ อันนี้หมอกอย่างหนา หนาสุด ไม่หนาได้อย่างไร ก็มันเป็นทะเลแล้วก็เป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาไม่พอยังเป็นหินอีก อันนี้คือสวยสุด <laughs> ในความสวยก็ยังมีความน่ากลัวอยู่นะคะ ในความรู้สึกของช่อนะทุกคน เอาจริงๆแต่ก็สวยค่ะ ยอมรับว่าสวย ตอนตอนขามานะคะ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่เยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ยังมีละอองเขาเรียกอะไรนะคะ ละอองฝนนะ ตอนขามาก็หมอกแต่ไม่เยอะเท่าตอนนี้ พอตอนขากลับนี่คือหมอกลงนะคะ ละอองฝนลงด้วย เออ นี่นะคะ สวยเนาะ สวยแบบเป็นตะย่านอะนะ <laughs> สวยแบบเป็นตะย่านอะนะ <laughs> เพราะว่าทางนี้เขาจะเป็นหินนะคะ เป็นเขาเป็นป่าแล้วก็เป็นหินเยอะมาก มันก็เลยสภาพอากาศก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> ไม่ย่านค่ะไม่ย่าน เราไม่ได้มาคนเดียวต้องเปิดไฟนะคะ อืม เราเห็นรถแต่ไกลเพราะว่าเราไม่เห็นรถหรอก เราเห็นแต่ไฟรถ <laughs> โอเคจ้า ให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศตรงไหนที่แบบว่ามันน่าตื่นเต้นมันน่าดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบก็พยายามถ่ายให้ดูนะคะ บางทีนั่งเพลินๆนั่งคอหักกตาหลับไปก็แฟนก็ต้องสะกิดเอ้ยตรงนี้สวยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องแบบจับโทรศัพท์มาถ่าย เห็นแต่ไฟ <laughs> เห็นแต่ไฟรถ นี่นะคะ โทรศัพท์ช่อก็ไม่ค่อยจะจับภาพนะ เหมือนว่าไม่รู้จะจับภาพตรงไหนเพราะว่ามันมัวค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่หิน มีแต่หิน มีแต่ป่า แล้วฝั่งฝั่งทางนู้นของป่าก็จะเป็นแม่น้ำ มันก็เลยกลายมาเป็นอย่างนี้ โอ้ย กว่าจะมาถึงครึ่งทางนะคะ ทุกคนช่อจะบอกว่ามุนอุยปุ้ยนะคะ เพราะว่าอะไรหมอกอย่างหนาค่ะ ทุกคนอย่างหนา แล้วก็มีรถคนแก่คนเฒ่าที่เขาขับนะคะ เขาก็จอดข้างทางอะเนาะ เหมือนด้วยความกลัวนะคะ อันนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วเด้อ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นโบสถ์ตรงนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะโบสถ์ พอพอเราเลยโบสถ์ตรงนี้ไปแล้วเลี้ยวขวาก็คือถึงที่ เติมน้ำมันเข้าห้องน้ำแล้วก็ทานข้าวนะคะ ก็จะตรงนี้ก็คือครึ่งทางของฮาริฟอร์ดไปเยตบอยนะคะ นี่เราก็จะถึงครึ่งเราก็จะถึงครึ่งทางแล้วคือหมอกอ่ะ อันนี้เพิ่งจางลงนะคะ ตอนตอนที่ว่าก่อนหน้านั้นคือหนามาก รถหลายคันพากันจอดแบบข้างทางเยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ โบสถ์ที่เราผ่าน นี่แดง นะคะ ก็ผ่าน ผ่านทางรถไฟตรงนี้ แล้วก็ไปถึงตรงนู้นนะคะ เห็นรถไหมคะ เลี้ยวขวาก็ถึง ที่หมายค่ะ เราไม่สามารถไปได้นะคะทุกคนเพราะว่าถนนมันมีเส้นเดียว แล้วพี่ทรัคตูร์นะคะ <laughs> พี่รถขนหญ้านะคะ ทุกคนสูงๆนู่นนะคะ เราไปไม่ได้ เราติดอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งจะแซงก็แซงไม่ได้นะคะ ทุกคน อืม ว่าจะถึงเยตบอยนะคะโอ้ นางแซงออฟแล้ว นางไปนางเลี้ยวขวาให้เราแล้วค่ะ โอ้ ขอบคุณมาก ไอเราก็รีบกลับบ้าน รีบซักพงซักผ้า รีบนอน โอ้โห ดู <laughs> ตื่นมาอีกทีคือถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้ว เป็นการทรมานที่สุด สี่ชั่วโมง เข้าห้องน้ำสองชั่วโมงแรกเข้าห้องน้ำไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยค่ะ ทุกคนคิดว่ามันไม่ติด แต่ก็มาติดตรงไอ้รถไอ้ขนหญ้า เพราะว่ามันมีแค่เส้นทางเดียวนะคะ ก็เลยต้องตามตูดเข้าไปก่อนนะคะ ตามตูดตรงนั้นอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีทุกคน โอ้ หัวจะปวด ในที่สุดก็มาถึงบ้านนะคะ Home sweet home จ้า <laughs>